ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับนะแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับนะผมก็มี playlist คู่มือมือใหม่ map Rider World ให้นะครับนะก็จะสอนเรื่องระบบต่างๆนะครับนะแล้วก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับผมสวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับมีผม T.Monster Tvคุงครับวันนี้จะมาอัปเดตวิธีการหาเงินและหา gem ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า นะครับ อ่ะก็คลิปนั้นมันนานแล้วนะครับนะมันเป็น patch เก่าอะเนาะ map เก่าด้วยนะครับนะวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้นะครับนะว่าหาเงินแล้วก็หา gem ยังไงให้ได้เยอะนะครับนะอ่า เริ่มจากหาเงินกันก่อนนะครับนะสำหรับวิธีการหาเงินนะครับนะจะมีอ่าก็วิธีแรกที่แนะนำเลยถ้าเกิดใครที่แบบไม่รู้ก็คือเราสามารถขายของได้นะครับนะ นี่ก็เราหาของซ้ำๆนะครับนะมาขายได้นะครับ อ่ะอยากจะขายอะไรก็ขายได้หมดเลยนะครับนะอย่างเช่นเนี่ยฟาร์มพวกคิบะก็ได้นะครับนะมาขายได้นะนี่นะครับนะได้เยอะด้วยนะครับ หรือว่าอยากจะขายพวกนี่นะครับ essence ก็ได้นะนี่นะครับนะ essence นะครับนี่ก็ได้นะส่วนวิธีหาผมไม่สอนนะครับนะผมจะสอนวิธีการหาเงินอย่างเดียวนะครับนะอ่ะนี่ก็ สามารถขายได้หมดเลยนะของพวกนี้นะครับนะมาที่ตู้นะตู้กดน้ำนี่ประมาณนี้นะครับนะเราสามารถหาตู้พวกนี้ได้รอบๆเมืองนะครับนะตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีนะครับนะ นี่นะก็น่าจะกดขายได้ไหมไม่ได้นะ <laughs> ก็ได้แบบขึ้นรูปแบบนี้นะครับนะขายได้หมดเลยนะครับนะอ่าก็มาขายตรงนี้ก็ได้นะแถวแถวยิมนะครับนะก็สามารถมาขายได้นะครับอ่าสำหรับวิธีต่อมานะครับในการหาเงินนะครับนะเราสามารถทำ quest วนได้เนาะไอ้พวก quest วนอ่ะก็ไอ้พวก quest วนอ่ะมันสามารถทำได้เรื่อยๆนะครับนะก็อย่างเช่นเอ่อพวก quest ที่บาก็ได้นะ ก็ได้ได้เยอะอยู่นะครับนะอ่ะก็ให้เราทำพวก quest วนนะครับนะก็ได้รอบเท่าไหร่ อ่าได้รอบละหมื่นห้านะครับนะนี่นะครับนะก็ทำสักสิบรอบนะก็ได้สักแสนกว่าแล้วนะครับนะก็สามารถทำ quest วนได้นะครับนะสำหรับคนที่แบบอยากจะทำ quest แล้วหาตังค์ไปด้วยหาของไปด้วยเอาไปขายนะครับนะก็สามารถทำได้นะครับอืมถ้าเกิดแนะนำก็เนี่ยนะครับนะ quest คิบะนะเราก็หาพวกนี้ไปขายได้นะครับนะอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับนะสมมติถ้าเกิดเราทำ quest วนคิบะนะเราก็มา craft ไม้นี่ก็ได้นะครับนะเป็นไม้กระดานเนาะ อ่าตรงนี้ อ่านี่นะครับนะครับนี่ก็ได้นะครับนะเป็น wood เป็นไม้กระดานนี้ได้นะครับนะมา craft แล้วก็เอาไปขายได้นะครับนะได้กำไรนะ อ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับนะมันขายได้เท่าไหร่ อ่านี่นะครับนะสามารถฟาร์มได้สามสองนะอ่ะถ้าเกิดขายหมดเนี่ยได้สามแสนห้านะครับโหโคตรเยอะนะแนะนำนะครับนะเกิดใครอยากหาตังค์นะครับนะอ่ะก็แนะนำนะครับนะใครอยากหาตังค์เยอะก็สามารถทำ quest วนคิบะได้นะแล้วก็ craft เป็นไม้กระดานนะไปขายได้นะแต่ถ้าหากเราไม่มีคูณสองนะครับนะเราจะขายได้ประมาณอ่าหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันนะครับนะอ่าก็ได้กำไรอยู่ดีอะนะครับนะเราไป craft แล้วก็เอามาขายได้กำไรอยู่นะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับนะวิธีการหาเงินแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับนะนั่นคือการใช้ ดี เอฟ นะครับนะหรือว่าใช้ gem นั่นแหละนะครับนะในการ หาตังค์นะครับนะให้เรามาซื้อกล่องนี้นะครับนะนี่นะครับนะโดยจะเป็นกล่องสมบัตินะครับนะเราสามารถเปิดหาตังค์ได้นะครับนะนี่นะครับ แล้วก็ได้รอบละแสนห้านะครับนะแต่ถ้าเกิดมีคูณสองเราจะได้รอบละสามแสนนะครับนะก็ถือว่าโอเคเลยนะโดยมันใช้แค่สอง ดี เอฟ นะครับนะในการซื้อหนึ่งกล่องนะครับนะก็ถือว่าคุ้มนะครับนะในการซื้อมาหาเงินนะครับนะจบแล้วนะครับนะสำหรับการหาเงินก็จะประมาณนี้นะครับนะโอเคต่อมาจะมาสอนวิธีการหา gem ในอัปเดต หนึ่งจุดเก้า นะครับอ่าวิธีแรกก็คือการทำ tag นะครับนี่นะครับ เราสามารถรับ tag ได้นะซึ่งวิธีการทำ tag ก็คือเราต้องหาของซ้ำนะครับนะของที่แบบ มันตันแค่หนึ่งอันนะนะครับนะถ้าเกิดแนะนำเลยนะครับนะทำพวกของริวงะนะครับนะก็หาพวก deck นะครับนะอ่ะก็หาพวก deck นะครับนะที่มันตันแค่หนึ่งอันนะครับนะนี่นะครับเราก็รับ tag มานะ อ่ะผมรับรับมาแล้วกันนะของริวงะนะครับนะ นี่หนึ่งอันนะครับนะโดยวิธีการทำ tag นะครับนะผมก็เคยสอนไปแล้วแต่ก็เดี๋ยวสอนใหม่แล้วกันนะครับนะในคลิปนี้เลยนะครับวิธีการทำ tag นะครับนะเราจะต้องใช้สายไรเดอร์ที่มันบอกนะครับนะตรงนี้คือสายไรเดอร์คือเลนนะครับนะจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับนะในการจัดการริวงะนะครับนะอ่ะอ่ะก็ให้เราใช้เลนนะครับนะในการจัดการตรงไหนก็ได้นะวิธีเช็คสายไรเดอร์เบื้องต้นนะครับนะก็คลิกที่ไรเดอร์ก่อนนะครับนะแล้วก็กดดูตรงจุดสามจุดนะครับนะนี่ดูตรงนี้ได้นะครับนะ หรือไม่ใครจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับนะ ก็กดตัว U ขึ้นมาแล้วกดหน้าใส่เกียร์นะและกดหน้าเนี่ยนะครับหน้ากากนะครับนะเลื่อนมาข้างล่างนะก็เช็คสายได้เหมือนกันนะครับนะอ่ะ ก็มันให้ใช้เลนใช่ไหมผมใช้ ดี เอ็น แล้วกันนะครับนะ อ่ะ ก็ให้เราใช้ ดี เอ็น ไปตีริวงะนะครับนะเพื่อหา ดี เอฟ นะครับปึ๊บอ่ะเดี๋ยวผมจะตีให้เสร็จเลยนะ อ่ะตอนนี้ผมเสร็จแล้วนะครับนะเราก็กลับไปส่งเหมือนเดิมนะครับนะเกิดเราทำถ้าเกิดเราใช้สายไรเดอร์ถูกอ่ะเราก็จะเสร็จ quest ไวนะครับนะตีแค่ห้าครั้งก็ได้แล้วนะครับนะ ถ้าเกิดเรามีคูณสองเราจะได้สองอันนะครับนะสอง ดี เอฟ ต่อ tag นะครับนะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีคูณสองเราจะได้แค่หนึ่ง ดี เอฟ ต่อ tag นะครับนะอ่ะ รับไปโอเคผมได้มาแล้วสอง ดี เอฟ นะครับนะแล้วก็รับอีกนะครับก็ได้สี่ ดี เอฟ นะถ้าเกิดใครมีแบบ route สองนะครับนะเป็นแบบ game pass route สองนะเราจะได้สองอันต่อ tag นะครับนะถ้าเกิดโชคดีเราก็ได้แบบสายไรเดอร์ซ้ำอันเดิมนะครับนะอ่ะเราก็ใช้อันเดิมเลยในการหานะครับนะ ส่วนใหญ่อะผมตีวันวันหนึ่งก็ได้ประมาณสี่ tag นะเพราะว่าผมมีคูณสองนะครับนะผมก็ตีแค่สองตัวนี้นะครับนะอ่าเราก็มาส่งอีกตัวหนึ่งก็คือกาเซลนะครับนะก็ได้แล้ว นี่นะครับนี่ง่ายๆหาชิวๆวันหนึ่งก็มานั่งทำเวลาเดิมนะครับนะมันจะรีทุกๆอ่า ยี่สิบ ยี่สิบสามชั่วโมงนะครับนะอ่าก็ประมาณถ้าเกิดเราลงประมาณหนึ่งทุ่มทำประมาณหนึ่งทุ่มอ่ะแล้วนะครับนะมันก็จะรีประมาณหกโมงนะครับประมาณนั้นนะครับต่อมาเป็นวิธีการหา ดี เอฟ ต่อมานะครับนะโดยวิธีนี้ก็คือการทำ quest มี quest ให้ทำอยู่นะครับตอนนี้มี quest ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับนะ จะเป็น quest นี้นะครับนี่นะครับ ซึ่ง quest นี้นะครับนะมันจะให้เราตีบอสสามตัวนะครับนะตัวแรกก็จะเป็นบอสคิบะนะครับนะเวลเก้าสิบนะครับนะ ตัวต่อมานะครับนะจะเป็นบอสโกเลมนะครับนะเวลเก้าสิบ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับนะจะเป็นบอสบิลนะครับนะเวลเก้าสิบ หนึ่งตัวนะครับนะโดย quest นี้เราจะได้ ดี เอฟ นะครับนะสาม สาม gem นะครับนะนี่นะครับแต่ก็ได้เงินด้วยนะครับนะ หกหมื่นห้าพัน นะครับนะ quest นี้เป็น quest รายวันนะครับนะเราสามารถมาทำได้ทุกวันนะครับ วิธีต่อมาในการหา gem นะครับโดยวิธีนี้ก็คือการลงดันแปดดันนะครับนะนี่นะครับ เราจะต้องลงดันกับเพื่อนนะครับนะหนึ่งคนนะก็คือรวมเราก็ก็จะเป็นสองคนนะเราจะต้องลงดันสองคนนะครับนะซึ่งการลงดันนี้นะครับนะเราจะต้องลงแปดดันนะครับนะดันไหนก็ได้นะครับนะแต่ว่าห้ามลงดันซ้ำนะลงแปดดันนะครับนะดันไหนก็ได้นะครับนะให้ครบแปดดันนะ แล้วให้เรามากดส่งตรงนี้นะครับนะนี่นะครับ อ่า เราจะได้มาสอง ดี เอฟ นะครับนะหรือว่าสอง gem นะครับนะในหนึ่งรอบนะ แล้วสำหรับตรงนี้นะครับนะมันจะมี buff อยู่นะถ้าเกิดเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะตรงนี้นะเราจะได้เป็นสี่ gem นะครับนะถ้าเกิดเราลงดันแปดดันนะเราจะได้เป็นสี่ gem นะครับสำหรับตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็อีกวิธีในการหา ดี เอฟ นะครับนะสำหรับคนขี้เกียจนะครับนะแค่เข้ามาในเกมก็พอนะครับนะก็คือ login รายวันนะครับนะเราจะ login รายวันได้นะครับนะโดยวันสุดท้ายคือวันที่เจ็ดนะครับนะของอาทิตย์นะครับเราจะได้ทั้งหมดสี่ ดี เอฟ นะครับนะแต่ถ้าเกิดเรามีคูณสองนะครับนะเราจะได้เป็นแปด ดี เอฟ นะครับนะวิธีต่อมาในการหา ดี เอฟ นะครับนะให้เราวับมาที่ตรงนี้นะครับนะโซนฟาร์มแร่นะครับตรงนี้นะครับอ่าก็มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่ ก็ให้เรามารับ quest จากลุงพีตรงนี้นะครับนะก็เป็น quest แล้วก็ Daily Quest นะครับนะเป็น quest รายวันเหมือนกันนะครับนะซึ่ง quest นี้ให้เรารับให้หมดเลยนะครับนะอ่ารับทีเดียวเลยนะครับสามต้องไปสี่ดิอ่ะสี่นะครับนี่รับมาสี่ quest นะครับนะ quest daily นะครับนะอ่าจะเป็น quest นี้นะครับนะโดย quest พวกนี้นะครับนะเราจะได้ทั้งหมดห้า gem นะเกิดเราทำหมดนะครับนะ แต่ก็ได้ของซ่อมเกียร์ด้วยนะ นี่นะครับนะเป็นกล่องซ่อมเกียร์นะครับนะอ่าแต่ก็ได้เงินด้วยนะ อ่าประมาณนี้นะครับนะโดย quest นี้เรามันจะให้เราขุดแร่นะครับนะหนึ่งร้อยครั้งนะครับนะโดยวิธีการขุดแร่ให้เรามากด ขุดตรงนี้นะครับนะโดยการขุดเราจะต้องเป็นคนนะครับนะ อ่ะแล้วให้เรากด E เป็นการ เอ เอฟ เค ขุดแร่นะครับนะ ก็ให้เรา ขุดให้ครบหนึ่งร้อยนะเราก็จะได้ห้า ดี เอฟ ในแต่ละวันนะครับนะอ่าอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟให้นะครับนะผมไปคำนวณให้นะครับนะถ้าเกิดเรามีอะไรบ้างนะเราจะได้เท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับ ดี เอฟ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะในการหาเงินแล้วก็หา ดี เอฟ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า นะครับนะก็ถือว่าอัปเดตมานี่คือได้ gem กันอู้ฟู่เลยนะครับนะแล้วก็หาเงินง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับนะอันนี้ผมก็ปล่อยมัน เอ เอฟ เค ขุดไปนะครับนะจะหา ดี เอฟ เหมือนกันนะครับนี่ก็ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะในการขุดหานะครับนะแล้วตอนนี้ผมก็เปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับสมาชิกก็จะมี Discord ให้สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามอะไรได้นะครับนะหรือว่าจากจะติดตามข่าวสารของเกมก็ได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับสมาชิกก็เริ่มต้นที่เดือนละยี่สิบบาทนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ see you บายจ้า